ค่ะ เมื่อเช้านี้ก็อาจจะพูดเร็วเกี่ยวกับตัวอย่างที่ 9.16 ไปหน่อย นะคะ ขอทบทวนอีกนิดนึงนะคะ ตัวอย่าง 9.16 จงหาตัวผกผันของการแปลง ที่มีสมการดังนี้ x prime เท่ากับ cos x คูณ cos 30 องศาบวก y คูณ sin 30 องศา y prime เท่ากับ x sin 30 องศาลบ y คูณ cos 30 องศานะคะ อันนี้เราก็จะสมมุติก็จะให้เป็นสมการ ที่ 1 กับที่ 2 นะคะ อันนี้ก็จะให้เป็นสมการที่ โทษทีนะ ให้เป็น อันนี้ให้เป็น 1 อันนี้ให้เป็น 2 นะคะ นี้ ลำดับต่อไปเขาบอกว่าทำไงคูณสมการแรกด้วยไซน์30 และสมการที่ 2 ด้วย cos 30 เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าสมการแรกนะคะก็จะเป็น x prime ก็ x prime คูณไซน์30 เท่ากับ x cos 30 เดิมมันมี x cos 30 เอา sin 30 คูณเข้าไปนะคะ บวกกับ y sin เดิมมี sin 30 ละคูณ sin 30 เข้าไปก็จะเป็น y sin กำลัง2 30 นะคะ อันนี้ให้เป็นสมการที่ 3 นะคะ เป็นสมการที่ 3 ต่อไปสมการที่ 2 ก็คูณด้วย cos 30 องศา นะคะคูณด้วย cos 30 องศา เพราะฉะนั้นเดิม y prime เท่ากับ x y prime ก็จะเป็น y prime คูณ cos 30 องศาเท่ากับ x เดิมมันเป็น x sin 30 องศา เราคูณ cos 30 องศา เข้าไปก็จะเป็น x sin 30 องศา คูณ cos 30 องศา ลบด้วยนะคะเดิมเป็น y cos 30 องศา เอา cos 30 องศาคูณเข้าไปอีกก็จะเป็นลบ y cos กำลัง2 30 องศา อันนี้เราให้เป็นสมการที่ 4 นะคะ ตรงนี้ จะงงว่าลำดับถัดไปเป็นไง เราก็ เอา 3 ตั้ง 3 ลบด้วย 4 นะคะ 3 ลบด้วย 4 นะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็น x prime sin 30 องศา y prime cos 30 องศา ลบด้วยนะคะ ลบด้วย เพราะฉะนั้น ก็จะเป็น นะ x prime sin 30 องศา ซ้ายลบซ้าย ลบ y prime cos 30 องศา ส่วนด้านขวาก็จะมาลบกันก็คือ x sin นะคะ sin 30 องศา เดี๋ยวนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเราดูตรงนี้นะคะ อันนี้บวก ข้างบนนี้บวก ลบด้วยข้างล่าง เพราะฉะนั้นก็ หมดไป มันก็จะเหลือ y sin กำลังสอง30 องศา ลบด้วยใช่ไหมคะ ลบด้วยสมการที่4แต่ตรงนี้มันเป็นลบ เพราะฉะนั้นก็คือบวก y cos กำลังสอง30 องศา ด้านซ้ายนี่เหมือนเดิมคือ x prime sin 30 องศา ลบ y prime cos 30 องศา เท่ากับนะคะ ตัวนี้ค่า y y เหมือนกันดึงตัวร่วม y ออกมาก็เหลือ sin กำลัง2 30 องศา บวก cos กำลัง2 30 องศา คราวนี้ถ้าเราย้อนกลับไปดูเอกลักษณ์ของตรีโกณ เราจะทราบว่าไอ้ตัวเนี้ยนะมีค่าเท่ากับ1อันนี้ก็คือคูณ 1 นั่นเอง ก็จะได้ x prime sin 30 องศา ลบ y prime cos 30 องศา เท่ากับ y คูณ 1 หรือนั่นคือ y เท่ากับนะคะ x prime sin 30 องศา ลบ y prime cos 30 องศานั่นเองนะคะอันนี้เราได้ y ออกมาแล้ว โอเคค่ะ ต่อไปเราก็จะหาค่าว่า x เท่ากับเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้วิธีเมื่อกี้ก็คือได้ y เท่ากับ x prime sin 30 องศา ลบ y prime cos 30 องศา นี้เราก็จะหาค่า x หาค่า x ก็คูณสมการนะคะ คูณสมการแรกนะคะด้วย cos 30 และสมการที่ 2 ด้วย sin 30 ซึ่งสมการแรกเราก็คือตัวนี้นะคะ1 2นะเมื่อกี้ที่เราได้คืออันนี้ 3 4นะ3 4 คูณสมการแรกด้วย cos 30 เพราะงั้นก็จะได้ว่าสมการแรกก็คือ x cos 30 องศาเท่ากับ cos กำลัง2 30 องศา เดิมมันมี x คูณ cos 30 องศาอยู่แล้วนะคะ บวกเดิมมี y sin 30 องศาคูณก็เอา cos 30 องศาคูณเข้าไป เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ให้เป็นสมการที่ 5 กันแล้วกัน สมการที่ 5 นะคะ ต่อไปคูณสมการที่ 2 ด้วยไซน์30 คูณสมการที่ 2 ด้วยไซน์30 มันก็จะได้เป็น y prime ใช่ไหมคะ y prime ก็ได้เป็น y prime คูณไซน์30นะ y prime คูณไซน์30ด้านขวามันเขาจะเป็น x sin 30 องศา เอา sin 30 องศาคูณเข้าไปมันก็จะเป็น x sin กำลัง2 30 องศา ลบด้วยเดิมมี y cos 30 องศา เอา sin 30 องศาเข้าไปคูณเข้าไปก็จะได้เป็นลบ y sin 30 องศา cos 30 องศา อันนี้ก็ให้เป็นสมการที่ 6 นะคะ เสร็จแล้วเราก็จับ 5 กับ 6 5 บวก 6 5 บวก 6 แล้วก็จะได้เป็นด้านซ้ายบวกกันก็คือ x prime cos 30 องศา บวก y prime sin 30 องศา เท่ากับ คราวนี้มาดูด้านขวา ด้านขวาตรงนี้บวกทั้งหมดนี้นี้บวก อันนี้เป็นลบ อันนี้ก็ลบกันไปหมดไป ก็เหลือ x cos กำลังสอง30 องศา บวก x sin กำลังสอง30 องศา ดึงตัวร่วม ด้านซ้ายเหมือนกัน ดึงตัวร่วม x ก็เหลือ cos กำลังสอง30 องศา บวก sin กำลังสอง30 องศา ซึ่งตัวนี้มีค่าเท่ากับ 1 มีค่าเท่ากับ 1 นะคะ มีค่าเท่ากับ 1 เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้ว่า x prime คูณกับ cos 30 องศา บวก y prime คูณกับ sin 30 องศา เท่ากับ x นะเท่ากับ x ก็ได้ตัวนี้ออกมา เราได้ y และ y คือนี้ เห็นไหมคะได้ x ก็หวังว่าคงจะนักศึกษาก็คงจะเข้าใจมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็น x เท่ากับตัวนี้นะคะค่ะ ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ